รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ศาสตร์แห่งการรักษาที่เชื่อมโยงกับเส้นทางเดินของลมในร่างกายมนุษย์ เรียกว่าเส้นประธาน10มีเส้นบริวารอีก 2,700 เส้น ตามคัมภีร์ธาตุวิภังค์ โดยเฉพาะเส้นที่ไปสู่ดวงตา มีจุดกำเนิดจากริมสะดือ วนไปที่หน้าขา ตลอดถึงปลายเท้า ลัดเลาะโคนนิ้วเท้า วกกลับทางหน้าแข้งร้อยเข้าชายโครงผ่านต้นคอกรามจรดถึงดวงตา นี่คือศาสตร์ความรู้แห่งภูมิปัญญา การรักษาโรคต้อต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่ดวงตา ด้วยวิธีการที่หลายคนอาจประหลาดใจ ถ้านี่คือการบ่งต้อด้วยหนามหวาย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแหลมคม ที่ผู้คนและสัตว์ต่างขยาดหวาดกลัวหากโดนหนามหวายทิ่มแทง แต่ด้วยการส่งผ่านภูมิปัญญาหมอยาพื้นบ้าน วิชาบ่งต้ออันทรงคุณค่านี้ทำให้หนามหวายเป็นมากกว่าหนาม จากการสำรวจสุขภาพตาของคนไทยในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา โรคต้อในตาเป็นปัญหาของผู้ป่วยมากกว่า 2 ล้านคนในทุกปี โดยเฉพาะต้อหินและต้อกระจก พบว่าผู้ป่วยโรคตาครึ่งหนึ่งจะเป็นโรคนี้ ความทุกข์ทรมานจากการเป็นต้อส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่นี่เป็นที่ทำงานของชเอม ขุมเพชร เจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากอ่าง จังหวัดกำแพงเพชร หากมองดูทั่วไป เขาก็เป็นเพียงข้าราชการเล็กๆ ที่ทำหน้าที่ประจำแผนกแพทย์แผนไทย แต่ด้วยจิตวิญญาณของหมอยา เขาได้มีส่วนผลักดันและพัฒนาให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้เป็นพื้นที่บริการประชาชน จนกลายเป็นรพสต.ดีเด่น ชนะเลิศ 3 ปีซ้อน
ผมเองเนี่ยเรียนมาตั้งแต่อายุ 13 จนอยากจะต่อยอดองค์ความรู้ของตัวเองก็ไปเรียนมหาลัย เรียนที่ม.นเรศวรพิษณุโลก จบแพทย์แผนไทยประยุกต์มา จากนั้นก็ได้มาทำงานที่ปากอ่างนะครับรพสต.ปากอ่าง ก็ได้นำศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านเหล่านี้เนี่ยมาพัฒนา โดยเฉพาะการบ่งต้อด้วยหนามหวายเนี่ยเอามาพัฒนาผนวกกันกับ ศาสตร์สมัยใหม่ การบ่งต้อด้วยหนามหวายเนี่ยเชื่อมโยงกันในเรื่องของกายวิภาคศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทย อย่างเช่นเวลาบ่งต้อไปเนี่ยเราจะบ่งตัวของกิโลมะกังพังผืดอย่างเงี้ยครับเป็นตัวของพังผืดที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังที่เราเรียกว่าพังผืดแบบเปิดเผยแบบเปิดเผยคืออยู่ในชั้นใต้ผิวหนังเนี่ย มันเกิดการขอดมันเกิดการ ไปขวางของเส้นลมที่มันไปเดินไปเลี้ยงที่ตาแล้วเวลาเราบ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้เลือดลมเนี่ยมันเดินได้สะดวกอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นการส่งเลือดลมเนี่ยขึ้นไปเลี้ยง ตาเป็นการปรับสมดุลคือผมมองว่าหนามหวายหรือสมุนไพรมันก็เป็นธรรมชาติร่างกายคนเราก็เป็นธรรมชาติเราแค่ใช้องค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาธรรมชาติมาเอื้อให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจหลักของการแพทย์แผนไทยครับ
จากการสืบทอดภูมิปัญญาคือหมอพื้นบ้านเนี่ยนะคะมันก็เป็นองค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยเหมือนกันซึ่งมีน้องมีใบประกอบโรคที่สามารถที่จะครอบคลุมถึงภูมิปัญญาเนี้ยเอามาใช้ได้ในแล้วเราก็คิดว่าถ้าสมมติว่าศาสตร์เนี้ยมันเป็นศาสตร์ที่มันได้ผลเราไม่ได้ไปยุ่งกับตาซึ่งความเสี่ยงมันก็ไม่มากแล้วก็ไปทำที่ด้านหลังก็สนใจจากการดำเนินการไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าคนที่เขาไม่มีทางเลือกแล้วแล้วรอวันที่สายตามันจะแย่ลงเราก็แก้ปัญหาให้เขาได้เราก็เริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ เราก็มั่นใจขึ้นเรื่อยว่าเอ๊ะ มันก็สามารถมันเป็นศาสตร์ที่ง่ายจริงแต่ว่ามันก็สามารถช่วย ให้คนยอมรับแล้วก็สามารถเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
วันนี้มีคนไข้จำนวนมากที่มารอการรักษา หลายคนมาจากที่ห่างไกล และมีความหวังที่จะได้กลับมามองเห็นได้ปกติอย่างที่เคย ซึ่งการบ่งต้อด้วยหนามหวายของหมอชเอม ได้ทำหน้าที่นั้น
เป็นต้อเนื้อค่ะ
ต้อเนื้อเป็นมากี่ปีแล้วครับ
เป็นมาประมาณ5 ปีค่ะ อาการที่แรกเริ่มแรกเดิมทีเลยตามันแสบออกแสบๆแล้วก็แบบว่าเวลามองไปบนฟ้าอย่างเงี้ย แล้วมันจะแสบแล้วมันก็น้ำตามันก็จะไหล พอไหลแล้วเวลานอนเวลาหลับตาเนี่ยอย่างก็มันจะมีอะไรอยู่ในตาอย่างมันทำตาแล้วมันทำให้ปวดแล้วก็นี้พอดีหมอโอมเขาก็มาอยู่ที่นี่เขาก็ประกาศว่าบ่งต้อก็เลยลองมาบ่ง
มีอาการหมอกมัวอะไรเงี้ยต้องรีบมาบ่งกันนะ
จ้ะ อย่างแต่ก่อนนะแต่ก่อนมองไม่ได้เลยพอมองชิบเนี่ยจะแสบตาอย่างเงี้ยเลยพอลืมตาชิบน้ำตานี่ตานี่จะไหลเลยไหลแล้วตานี่แดงก่ำเลยแล้วก็มองแล้วพอมองแล้วก็นี่มันจะมืดเลยลองก็ดีอย่างเขาว่าตานี่มันจะไม่ฝ้า
มีฝ้า
ไม่ ฝ้าแล้วมองปัจจุบันเนี่ยมองได้ค่ะเนี่ยถ้าโบ่งเนี่ยมองเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ย
เป็นโรคต้อหินมาครับ ซึ่งเป็นมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มารักษาหลายครั้งแล้วครับ
ครับ
ครับด้วยการบ่งต้อนะครับ แต่ด้วยความที่ป้ามารักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ มารักษาเป็นประจำอย่างเงี้ยเราก็จะเอาออกให้นะครับ เพื่อให้เลือดลมเนี่ยมันขึ้นไปเลี้ยงที่ตาได้บริบูรณ์ขึ้นได้ดีขึ้นครับ
มาเรื่อยๆจะจำไม่ได้แล้วนะประมาณสัก5-6 ปีนี้เนี่ยตอนแรกมันจะปวดปวดนุบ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 แล้วก็เนี่ยมันก็มาปวดอีก ป้าก็สงสัยว่าเอ๊ะตาทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันไม่เบลอให้มันปวด
ปวด
ตุ๊บจุ๊บตุ๊บเลยที่ตาเนี่ย
ครับ
ก็มาก็มันก็ดีขึ้นค่ะมันก็เหมือนกับมันไม่ปวดมันก็ไม่ปวดเลยตอนเนี้ยเราไม่ปวดเราไปทางไหนเราก็มองเห็นก็ภูมิใจว่ามีหมอ
กลุ่มที่มาเนี่ยเขามาเพราะว่าเห็นตัวอย่างคนที่หายไปแล้วก็มาเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยจะรักษาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างนั้น พอมีคนมามากๆเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องเก็บข้อมูลไหมเพื่อที่จะแบบดูว่าคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาการเยอะและอยากจะให้ตัวเองดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นทำงานได้หรือว่าใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
ปัญหาโรคต้อที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยเป็นความทุกข์ที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและอาจบานปลายจนตาบอดถ้าไม่รีบรักษาแต่เนิ่นๆ หากเป็นต้อลมสามารถรักษาเห็นผลได้ภายใน 1-2 วัน ส่วนโรคต้อหินต้อกระจกก็อาจต้องใช้เวลามากหรือน้อยขึ้นอยู่ที่สุขภาพและการปฏิบัติตนตามข้อห้ามหากทำได้แล้วผลการรักษาที่ดีก็จะตามมา การจะเห็นคุณค่าของสิ่งใดมักเกิดจากการมองเห็นด้วยความรู้ ที่แปลงหวายบ้านจอมแขวนห่างจากรพ.สต.ปากอ่างราว 25 กิโลเมตร ที่แห่งนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์อันมีค่าของหมอชเอม เพราะเป็นแปลงปลูกหวายที่พ่ออนุสรณ์ผู้ใหญ่บ้านชนเผ่าอิ่วเมียนหรือเมียนที่พวกเขาผูกพันกับพืชมีหนามแหลมและอันตรายเหล่านี้ด้วยความรัก
ปลูกเองครับปลูกไว้เพื่อทำเป็นอาหาร มันเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่เป็นสมุนไพรด้วยส่วนมากเขาจะไปผัดใส่หมูสามชั้นเนี่ยลดความขมแต่ถ้าบางคนที่เขาชอบขมก็ไม่ต้องเลยหรือเอาไปต้มก็ได้เขาเรียกว่าถ้าเราทำอย่างหนึ่งแหละ ว่าเวลาเมื่อสมัยก่อนที่อยู่ที่นู่นเราทำหากินอะไรบ้างอะไรที่เรากินได้อะไรที่เป็นยาสมุนไพรเนี่ยเขาก็นำมาปลูกด้วยบางคนเขามีที่ เยอะๆนะเขาปลูกเยอะ ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรทั้งมันเวลามันแหลมอ่ะมันปากคนเจ็บมากเลย เหมือนกับมันมีพิษแต่ว่าเอ๊ะหมอเขาว่าเอาไปบ่งต้ออะไรเงี้ยมันสามารถช่วยรักษาสิ่งเหล่านี้ได้ก็ดีมากเลยครับมันรู้สึกว่าสิ่งที่เรารักษามาเนี่ยมันสามารถรักษาโรคได้เนี่ยมันทำให้เรามีความภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เรา อนุรักษ์ไว้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
อย่างเงี้ยเวลาหนามยาวเกินอย่างเงี้ย มันจับง่ายก็จริงแต่ว่ามันหักมีโอกาสหักคาแผลเราเวลาเราไปเลือกเราก็ต้องเลือกใช้เอาให้มันเหลืองๆหนามเหลืองปลายดำๆแบบนี้ อ๋อนี่เป็นสวนของชาวบ้านจอมแขวนเนี่ยครับที่เขาปลูกไว้แล้วก็เอาไว้ขายยอดเราก็จะมาเก็บ ใบหวายนะครับซึ่งไม่ได้กระทบกระเทือนกับต้นหวายของเขาเลย นะครับเหมือนมาทำความสะอาดสวนให้เขา คือหนามข้อดีของหนามที่นี่เนี่ยคือเขาตัดยอดหวายขายเนี่ยหวายมันจะไม่ต้นใหญ่ถ้าหวายมันต้นใหญ่แล้วเนี่ยมันจะทำให้หนามมันสั้นลง มันจะมีหวายขมหวายโป่งเนี่ยครับหวายโป่งเนี่ยหนามมันจะออกรอบข้อหนามมันจะแบนเวลาไปบ่งปุ๊บเนี่ยแผลมันจะใหญ่ มันจะใช้ไม่ได้เราจะใช้หวายตระกูลนี้ครับแล้วก็เราเลือกเอานะครับว่าหนามมันแบบใช้ได้เงี้ยครับจับได้ถนัดมือนะครับมันจะมีแบบพันหนามสั้นพันหนามยาวอย่างเงี้ยพันหนามยาวคือให้เราจับถนัดมือครับแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับอย่างเงี้ยดี อย่างเงี้ยดีคือเป็นหนามสีน้ำตาลอย่างเงี้ยจะแข็งมันจะแข็งเวลาเราบ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่หักคาแผลครับแบบเนี้ยหนามสวยแบบเนี้ย
แปลงหวายขมที่หมอชเอมมาเก็บหนามหวาย จึงไม่ใช่แค่พื้นที่เก็บหนามหวายทั่วไป แต่กลับกลายเป็นพื้นที่ที่สะสมภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของพืชมีหนามที่น่าทึ่ง ที่เป็นทั้งอาหาร สร้างอาชีพ ข้าวของเครื่องใช้ เป็นยา และเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ถูกดูแลด้วยชีวิตของคนในชุมชน ต้นหวายที่โตเต็มที่ใช้สร้างเครื่องใช้ในบ้านอย่างเก้าอี้ หรือแม้แต่ภาชนะที่ใส่วางสำหรับอาหารที่เรียกว่าโตกและสารพัดเครื่องใช้ทำให้พ่ออนุสรณ์และชาวบ้านชนเผ่าที่มีภูมิปัญญาดั้งเดิมในการจักสานหวายให้ออกมาเป็นเครื่องใช้ได้อย่างง่ายดาย ป่าหวายแห่งนี้จึงได้รับการดูแลเสมอมา สิ่งสำคัญของการเป็นหมอบ่งต้อรักษาดวงตาคนคือการสร้างหมอออกไปให้ทั่วถึงและเพียงพอ
วิชาแรกที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือวิชาแนวคิดทฤษฎีทางการแพทย์แผนไทยแนวทฤษฎีทางการแพทย์แบบปัจจุบันนะครับไล่2วิชานะไล่เป็นวิชาวิชาไป
ทุกวันนี้มีผู้สนใจมาเรียนกับหมอชเอมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั้งผู้สนใจที่เป็นแพทย์แผนไทยอยู่แล้วต่างก็มาเรียนรู้ตลอดอย่างเข้มข้นซึ่งผู้เรียนต้องมาใช้ชีวิตกินนอนอยู่ที่นี่ตลอด5 วัน
เป็นนิสัยของหมอหมอต้องทำให้เป็นนิสัยนะครับหนึ่งคือมีเมตตาจิตแก่คนไข้นะครับสองไม่เห็นแก่ลาภตัวที่อาจารย์ผมเคยสอนมาเนี่ยบอกว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดคือสรรเสริญสรรเสริญจะทำให้เกิดความประมาทหมอจะประมาทพอหมอประมาทแล้วเนี่ยความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความฉิบหายทั้งปวง ในเกณฑ์ของเราเราตั้งมาตั้งแต่ปี 55 เลยเราเลยเลือกที่เราจะสอนแพทย์แผนไทยมีใบประกอบโรคศิลปะมีมาเรียนเนี่ยมาจากทั้งภาครัฐเอกชนในยุคแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากภาครัฐด้วยซ้ำจากสุราษฎร์เนี่ยทำหนังสือส่งเด็กมาเรียนมากินนอนมาอยู่กับเราเนี่ยมาถึงมาหลายรุ่นมา 3-4 รุ่น 10นะครับก็
ตอนแรกเคยมาเรียนสักยาก่อนก็เลยสนใจ หัตถการที่เป็นการบ่งต้อด้วยหนามหวายเพิ่มขึ้น ความรู้ตรงนี้แล้วก็หัตถการตรงนี้ครับนำไปใช้ในคลินิกได้
ครับ ครับ อา
แล้วก็เพื่อให้ เป็นประโยชน์
ครับ
แก่คนไข้
เราค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของการใช้ศาสตร์พื้นบ้านนะคะเพราะว่าเหมือนกับหลาย
ครับ
ๆ อย่างมันมีมาเป็นระยะเวลานาน คาดหวังว่าวิชาที่เรามาเรียนตอนนี้คือเราจะเอาไปปรับใช้แล้วก็ทำให้คนไข้เขาคลายความทุกข์ได้ค่ะ
ครับผม
การเรียนวิชาบ่งต้อไม่ได้มีแค่การรักษา หากแต่การทำความรู้จักหนามหวายและการปลูกฝังการดูแลทรัพยากรซึ่งครั้งนี้ก็คือพันหวายที่ทั้งครูและลูกศิษย์ต่างร่วมกันปลูกไว้ในพื้นที่ที่เข้ามาขอตัดใช้อย่างพื้นที่ศูนย์วัฒนวัฒนวิจัยแห่งนี้
เพื่ออยู่ในกระบวนการเรียนการสอนของเราด้วยเพื่อให้เขาได้เห็นภาพจริงว่าหนามที่อยู่ในธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วเรามาเก็บเอาไปใช้อย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์แผนไทยของเราที่มันหาได้ในท้องถิ่นในภูมิภาคที่เราอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วหนามหวายมีทุกภูมิภาคครับ
ไม่เป็นไรดูไวโป้ นี่จะเดินที่สองเลยตรงนี้ไปหน่อย
ถ้าเรากลับไปเนี่ยไม่ปลูกเอาไว้ใช้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหาแหล่งหาที่เก็บนะครับจะได้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์แผนไทยของเราใช้ ต้องเป็นหนามหน้าแล้งครับต้องเป็นหนามในช่วงที่ไม่โดนฝนช่วงนั้นเราจะเก็บไว้ใช้ตลอดทั้งปีเลยก็ได้อยู่ได้ปี2ปีไม่ผุไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าหนามที่มันโดนฝนในช่วงนี้เนี่ยเคยเก็บมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเปราะมันหักง่ายมันเอามาใช้ไม่ได้เพราะนั้นถ้าช่วงนี้ฤดูฝนเนี่ยเราก็จะเก็บเอาไว้เฉพาะเอาไปใช้ต่อครั้งนะครับ
เหมือนทางสภาค่ะเขาเพิ่งขยายกรอบกรรมวิธีแพทย์แผนไทย แล้วพวกเราก็เลยต้องมีหน้าที่ต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะว่าเราได้มาลงพื้นที่จริงได้มาเห็นหนามจริง ๆ เลย ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะเปิดธุรกิจเปิดคลินิกของตัวเองค่ะ
ให้พวกเราช่วยกันปลูกแล้วก็อนุรักษ์เนาะเผื่ออนาคตนะครับเราก็จะได้เอาไว้ ใช้ได้ด้วยนะครับ เวลาเราไปใช้หนามหวายเนี่ยถ้าเราไม่คัดเองไม่เลือกเองเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราจะใช้ในการรักษาคนไข้เพราะนั้นเราต้องเลือกเองคัดเองถ้ามีโอกาสตัดเองปลูกเองหรือไม่ก็ปลูกจากต้นที่เราตัดเองมันจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราสร้างมาเองกับมือเนี่ยมันเอาไปรักษาคนไข้รักษาตาคนไข้มันได้ฟีลของความเป็นหมอไทยมันเป็นจิตวิญญาณของความเป็นหมอของการเป็นแพทย์พื้นบ้านให้มันอยู่คู่กับคนไทยต่อไป
กระบวนการจัดการหนามหวายเพื่อให้พร้อมในการรักษาก็ต้องมีขั้นตอนของการทำให้สะอาดปราศจากเชื้อเช่นเดียวกับพื้นฐานทางการแพทย์ทั่วไปหากต่างกันแค่เพียงหนามหวายนั้นไม่ต้องซื้อหาหรือสร้างจากโรงงานผลิตอุปกรณ์การแพทย์
หนามดีก็จะเหมือนอันกลางนะครับก็จะเป็นหนามที่มีความอวบนะครับแล้วก็มีปลายแหลมนะครับส่วนหนามทาง อีกอันหนึ่งนะครับมันก็จะผอมนะครับอันนี้หนามมันก็จะผอมเวลาไปบ่งนะครับมันจะหักมีโอกาสอ่อนมันอ่อนนะครับไม่สามารถที่จะดึงใยออกมาได้ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหักได้ง่ายเพราะว่าเวลาเราบ่งไปในเนื้อคนไข้เนี่ยเวลาเราดึงใยออกมาขอบข้างมันจะดึงออกมา ขอบข้างตรงข้างๆหนามเนี่ยมันจะดึงออกมามันจะมีความฝืดของหนามหวายมันจะมีที่ให้ใยมันเกาะให้มันหนืดแล้วก็ดึงเส้นใยออกมาได้ เศษสกปรกอยู่ครับที่หนามเราจะใช้วิธีการล้างแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยครับเพราะว่าถ้าล้างน้ำเนี่ยมันจะทำให้หนามเราเนี่ยมันผุง่าย ครับเลยต้องล้างแอลกอฮอล์ ครับแล้วก็เช็ดเอามาเช็ดคราบไคลอีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปเสียบก๊อซแล้วก็ไปเข้าเครื่อง sterile หลัก sterile เทคนิคหลักการปลอดเชื้อของทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเพิ่มเข้ามาในวิธีการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนการให้บริการผู้ป่วยด้วยครับ ถือเป็นการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ป่วยของเรา
ไม่น่าเชื่อว่าหนามหวายที่คนเกลียดชัง กลับมีภูมิปัญญาบรรพชนที่สามารถนำไปใช้รักษาโรคต้อ สาเหตุความทุกข์ของผู้ป่วยทางตา อย่างที่หมอชเอมเพียรพยายามในการศึกษา พัฒนา ปรับปรุงการรักษา และถ่ายทอด สร้างหมอบ่งต้อให้กระจายไปทั่วทุกชุมชน
วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการบ่งกันเนี่ยเราจะบ่งออกมาให้พอดีนะครับพอดีในที่นี้คือเลือดซิบๆแบบคนชำนาญดึงใยหยาบออกมาวันนี้จะเป็นใยหยาบ เวลาเราบ่งเนี่ยเราจะไม่แทงเข้าไปแบบนี้แต่เราจะสอยขึ้นเหมือนสอยกางเกงเหมือนสอยผ้านะครับเนี่ยกดแล้วก็ กดเข้าไปในเนื้อคนไข้นิดนึงนะครับ แล้วเราก็สอยเข้ามาในจุดแล้วเวลาจุดหนึ่งนะครับเวลาจุดหนึ่งที่เราบ่งเนี่ยเราจะบ่งด้วยกัน3หนามนะครับ1จุดเนี่ยเราก็จะใช้3หนามในการบ่งถ้าเป็นหมอโบราณเขาจะบอกว่าให้หนามได้กินเลือด3อันจริงๆไม่ใช่อะไรพอมันไปเปียกเลือดมันจะลื่นมันจะไม่สามารถที่จะบ่งดึงใยออกมาได้นะครับ หลังจากเราได้เรียนทฤษฎีมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเรียนฝึกปฏิบัตินะครับในการบ่งต้อด้วยหนามหวายโดยการที่ให้นักเรียนเนี่ยได้สลับกันบ่งเพื่อที่จะได้รับรู้ความรู้สึกของคนไข้ด้วยนะครับซึ่งถืออยู่ในกระบวนการเรียนที่เราใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกอันนี้เป็นภาคปฏิบัติเนี่ยจริงๆเลยครับเอาบ่งกันจริงๆเลยครับลงถึงเลือดถึงเนื้อกันจริงๆเลยวันนี้ครับ ตอนนี้เขาต้องหาจุดที่เป็นจุดต้อเบื้องต้นก่อนนะครับด้วยความที่อายุน้อยๆกันอาจจะยังจุดอาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ให้พอเห็นลางๆนะครับหรือคือสมัยนี้ครับด้วยความที่ใช้สายตาเยอะเนี่ยมันจะมีจุดขึ้นได้อยู่แล้วคือจุดเนี่ยมันจะขึ้นก่อนที่จะเป็นโรคต้อเนี่ยประมาณ 3-5 ปีโดยประมาณถ้าเป็นในคัมภีร์จะบอกว่ามันตั้งโรคขึ้นมาก่อนค่อยๆตั้งขึ้นมาก่อนที่จะแสดงออกที่ตาเพราะฉะนั้นวิธีการบ่งต้อของเราเนี่ยมันจึงใช้ในการป้องกันโรคได้ในทฤษฎีของเราคือบ่งอันนี้พอบ่งดึงใยออกแล้วเลือดลมขึ้นไปเลี้ยงที่ตาได้มันก็จะป้องกันการที่จะเกิดโรคต้อนั้นๆได้ นะครับเนี่ยจุดขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่อันนี้เป็นจุดต้อลมนะครับอาจจะไม่หมังมากนะครับคำว่าหมังในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึงมันชัดเจนนะครับแล้วก็เซนส์กับโลก อย่างน้อยฝึกดูจุดนะครับเผื่อใครมีนะครับก็จะได้ดูจุดกันแต่ส่วนสำคัญเลยก็จะได้ฝึกวางมือฝึกการจับหนามฝึกการดึงใยก่อนที่จะได้ลงคนไข้จริงในวันพรุ่งนี้ครับก็เป็นการให้ลูกศิษย์นะครับได้ให้พวกเราให้หมอทุกคนเนี่ยได้รวบรวมสำรวมจิตเพื่อที่จะให้มีสมาธิเวลาบ่งเนี่ยก็จะได้ไม่วอกแวกนะครับจะได้ตั้งเป้าหมายกับการรักษาเนี่ยอย่างจริงจังนะครับ เพื่อให้การรักษาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด
ก็จะมีเจ็บบ้างนะครับในช่วงจุดแรกๆแต่ว่าจุดหลังๆก็จะไม่เจ็บแล้วตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจในวิชาชีพครับได้มา หลังจากเรียนจบมาก็ได้มาศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเวลาเราเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้เรารู้สึกว่าเขารักษาหายแล้วเขาก็ดีขึ้น มันก็รู้สึกภูมิใจในวิชาชีพ
คือศาสตร์นี้มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนไข้สามารถเลือกแนวทางการรักษาได้ที่นอกเหนือจากแพทย์แผนปัจจุบันค่ะก็คือเป็นทางเลือกเป็นความสมัครใจของคนไข้ที่จะมา ทำการรักษากับด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์พื้นบ้าน
อันนี้เป็นที่ไปที่มาว่าทำไมถึงไปกินเบญจกูลแล้วมันเป็นยาปรับธาตุ
อยากให้มีงานวิจัยที่รับรองอะค่ะอยากให้มีงานด้านวิชาการอื่นๆมาช่วยกันทำเรื่องนี้มันจะได้มีผลดีต่อคนไข้หรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนไข้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้มั่นใจก่อนที่จะมารักษาด้วยกันอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ร่วมมือกันในการทำอะค่ะเพราะว่า ถ้าให้แพทย์แผนไทยทำ ฝ่ายเดียวอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จอยากให้มาช่วยแพทย์แผนไทยด้วยในการศึกษาเรื่องนี้อะค่ะ
จริงๆแล้วเราอยากจะให้มองแบบการอยู่ร่วมกันแล้วเป้าหมายก็คือเป้าหมายเดียวกันเราทำงานเพื่อประชาชนคนเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แพทย์พื้นบ้านเดิมหรืออะไรเงี้ยถ้าเรามามองในการบูรณาการร่วมกันได้ไหมถ้าสมมติว่าเราทำได้มันจะเป็นประโยชน์ของประชาชนค่อนข้างมากเราอยากยกระดับให้แพทย์แผนไทยได้น่าสนใจคือน่าสนใจขึ้นมีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ประชาชนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นการยกระดับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันด้วยอะ
ต้องดีใจครับ <laughs> ดีใจว่าผู้ใหญ่ท่านเห็นว่าเราทำงานเราพัฒนาศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านที่เป็นศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านเชิงลึกแล้วก็กำลังจะสูญหายไปจากประเทศไทย ผมมองว่าถ้ามันกลับมา ต้องเอากลับมาให้ได้
เพื่อให้ความเจ็บป่วยด้วยโรคทางตาอย่างต้อต่างๆได้คลี่คลายเป็นเป้าหมายสำคัญของภูมิปัญญาการบ่งต้อด้วยหนามหวายที่หมอยาตัวเล็กๆน้อยๆกลุ่มนี้จะออกไปเยียวยาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้คนต่อไป
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม